ไม่สวย
แม่ตั้งใจถามอยู่นะ ยูก็ตั้งใจตอบสิยูไม่ตั้งใจอ่ะแม่สวยไหม
ยัง
ไม่สวย
อายุหันหน้ามาแล้วตั้งใจตอบแม่สวยไหม
ไม่สวย
หันหน้ามาแล้วตอบค่ะ
ลูกตอบจริงแล้ว
ลูกไม่จริงจังอ่ะพ่อ ลูกไม่จริงจังอ่ะยูแม่สวยไหม
ไม่สวย
โอ้โห คนอะไรตอกย้ำตัวเอง ไม่เจ็บเหรอ อีกรอบนึงเหรอ
อายุตั้งใจมองหน้าแม่ก่อนนี่ดูดีๆนี่ดูหน้านี่ สวยไหม สวยหรือไม่สวย
สวย
ที่สุด
ฮัลโหล
เอ้ยเห็นไหมแค่ตั้งใจดูโลกก็เปลี่ยนขอบคุณนะคะลูก
แม่ขามีมันมีรูด้วย
ตกลงแม่สวยไหม
สวย
โอเค
แม่มีมันมีรูด้วย
โอเค <laughs> เห็นไหม แม่ถามจริงๆนะ
ไม่ถาม
แม่อยากรู้จริงๆ
เฮ้ยถูกว่า
ว่าแม่สวยหรือเปล่า
แม่ไม่สวย
แม่ตั้งใจถามอยู่นะ
ยูต้องเหยียบอีกหน่อยเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นเข้าหน้า นี่ดูทุกคนดู
โอ้โห
ว้าวยูพร้อมไหม ว้าวขยายแล้วดูแล้วเอาอ้วนแค่ไหนเอาอีกไหม เอาอีกไหม ยูอ้วนอีกไหม เอ้ยพอยัง พอยัง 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 หนักนะเนี่ยอุ้ยมันหล่นแล้วมันหล่นแล้วอุ้ยเริ่มหล่นแล้ว อุ้ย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  ดู
เราไปแล้วพี่
ดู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  ปิดหน้าไว้อยู่ปิดหน้าไว้
จะเป็นมนุษย์แล้ว
ดูอันสุดท้ายสีเขียวอีกแล้ว หมดแล้ว เยอะมาก ยุบีบเลย แรงๆเหมือนในคลิปอ่ะ เย้ ทำอีกนะ
แสนเดียน แม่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 ลองให้แม่
อ่านคอมเมนต์ออกแล้วนะลูก
จ้า เดี๋ยวนะ
เก่งจังเลย
พญานาคค่ะ เขา
ลูกอ่านคอมเมนต์เองแล้ว
พี่เม้นว่าอะไรบ้างลูก
อ๋อดิ
พี่เม้นว่าอะไรคะ
กาขอเล่นกันอยู่สิ
อ๋อขอของเล่นของยูยูสิ แล้วพี่บอกว่าใครน่ารักอ่ะ
แม่ยังแมว
ยูห้ามพูดถึงแม่ในไลฟ์นะแม่เขิน
แสนเดียน ไม่ลอง
ป๊าป๊า ยูบอกป๊าป๊าเร็ว
อืม
ขอบคุณค่ะ
เต็งเคยดูไหม
น้องในท้องชื่ออะไรคะ